ห้า วิธีง่ายๆในการกำจัดความคิดลบในใจของคุณ ในชีวิตประจำวัน เราทุกคนต่างต้องพบกับความเครียด ความกดดัน และสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามคาดหวัง ซึ่งทำให้ความคิดลบเริ่มก่อตัวขึ้นโดยไม่รู้ตัว ความคิดลบเหล่านี้ส่งผลโดยตรงต่อสภาพจิตใจ ทำให้เราหมดกำลังใจ ไม่มั่นใจในตัวเอง และสุดท้ายอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตในระยะยาว การเข้าใจกลไกของความคิดลบ และหาวิธีจัดการกับมันอย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นสิ่งสำคัญ จากมุมมองทางจิตวิทยา สมองมนุษย์มีสิ่งที่เรียกว่าอคติด้านลบ ซึ่งหมายถึงแนวโน้มตามธรรมชาติ ที่สมองจะให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ด้านลบ มากกว่าเหตุการณ์ด้านบวก สมองจะจดจำคำพูดแย่ๆได้ชัดเจนกว่าคำชม และจะตอบสนองต่อความล้มเหลวแรงกว่าความสำเร็จ เพราะวิวัฒนาการทำให้มนุษย์ต้องระวังภัยเพื่อเอาตัวรอด แม้จะเป็นกลไกที่มีประโยชน์ในอดีต แต่ในปัจจุบันมันกลายเป็นต้นตอของความวิตกกังวล ความไม่มั่นใจ และความเครียดเรื้อรัง ในขณะเดียวกัน แนวคิดทางจิตวิญญาณและพลังความเชื่อ เช่นกฎแรงดึงดูด ชี้ให้เห็นว่าความคิดเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่ง และสิ่งที่เราคิดหรือเชื่อ จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของเรา เมื่อเราคิดลบอย่างต่อเนื่อง เราก็จะดึงดูดสถานการณ์ลบ ผู้คนที่มีพลังลบ หรือเหตุการณ์ที่สั่นคล้องกับพลังงานลบนั้นเข้ามาโดยไม่รู้ตัว ในทางกลับกัน หากเราปรับเปลี่ยนความคิดให้เป็นบวก เราก็จะสร้างพลังงานที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้เช่นกัน ต่อไปนี้คือ ห้า วิธีง่ายๆ ที่คุณสามารถนำไปใช้เพื่อกำจัดความคิดลบ และฟื้นฟูพลังบวกในใจของคุณ หนึ่ง สังเกตความคิดของตัวเองอย่างมีสติ การเริ่มต้นที่ดีที่สุด คือการฝึกสังเกตความคิดของตัวเองโดยไม่ตัดสิน เมื่อเรารู้ตัวว่ากำลังคิดลบ เช่นคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ หรือล้มเหลว เราสามารถหยุดและถามตัวเองว่า ความคิดนี้จริงไหม เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้หรือเป็นเพียงการตีความ เมื่อเราฝึกสังเกตความคิดอย่างมีสติ เราจะเริ่มแยกแยะได้ว่าความคิดไม่ได้เป็นตัวเราจริงๆ มันแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เราไม่จำเป็นต้องยึดติดกับมัน สอง เปลี่ยนคำพูดในใจให้เป็นบวก การบำบัดด้วยพฤติกรรมและความคิด ชี้ว่าคำพูดในใจของเราส่งผลอย่างลึกซึ้ง ต่ออารมณ์และพฤติกรรม เช่นถ้าเราคิดว่าเราทำอะไรไม่ได้ เราก็จะไม่พยายาม และแน่นอนว่าเราจะล้มเหลว การเปลี่ยนคำพูดในใจ เช่นจากฉันล้มเหลว เป็นฉันกำลังเรียนรู้จากความผิดพลาด จะช่วยปรับมุมมอง และสร้างพลังใจให้ก้าวต่อไปได้ สาม ฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆในชีวิต การรู้สึกขอบคุณ คือการดึงใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และมองเห็นสิ่งดีๆที่เรามีอยู่แล้ว งานวิจัยมากมายยืนยันว่า การเขียนสิ่งที่รู้สึกขอบคุณวันละสามอย่าง ช่วยลดความเครียด ความซึมเศร้า และเพิ่มความพึงพอใจในชีวิตได้อย่างชัดเจน เมื่อเราขอบคุณในสิ่งที่มี เราจะส่งคลื่นพลังบวกออกไป และดึงดูดสิ่งดีๆเพิ่มเข้ามาในชีวิต สี่ เลือกสภาพแวดล้อมทางความคิดที่ดี เช่นเดียวกับร่างกายที่ต้องการอาหารดีๆ จิตใจก็ต้องการข้อมูลดีๆเช่นกัน หากเรารายล้อมตัวเองด้วยข่าวลบ คนที่ชอบบ่น หรือสื่อที่ทำให้เรารู้สึกด้อยค่า ก็เหมือนเรากำลังกินอาหารเป็นพิษ การคัดเลือกสื่อ คน หรือกิจกรรมที่หล่อเลี้ยงใจให้รู้สึกมีแรงบันดาลใจ จึงเป็นสิ่งจำเป็นในการดูแลสุขภาพจิต ห้า ใช้จินตนาการและความเชื่อในแบบที่สร้างพลัง ในแนวทางของกฎแรงดึงดูด การจินตนาการชีวิตในแบบที่เราต้องการ โดยนึกภาพและรู้สึกเหมือนได้มาแล้ว จะช่วยปรับคลื่นความถี่พลังงานของเรา ให้ตรงกับสิ่งที่เราปรารถนา การยืนยันตัวเอง เช่น ฉันมีคุณค่าฉันสมควรได้รับความรัก หากฝึกพูดซ้ำทุกวัน จะช่วยเปลี่ยนความเชื่อลึกๆ ที่เคยบั่นทอนตัวเอง ให้กลายเป็นพลังสนับสนุนใหม่ เมื่อเรารู้จักฝึกฝนและลงมือทำทั้งห้าวิธีนี้ ความคิดลบจะเริ่มลดน้อยลงอย่างเป็นธรรมชาติ และชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งในระดับความรู้สึก พฤติกรรม และผลลัพธ์ภายนอกอย่างน่าอัศจรรย์ สุดท้ายนี้ อย่าลืมนะคะว่าความคิดของเรามีพลังมากกว่าที่เราคิด แค่เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนได้ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆในทุกวัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ